สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ บาปและบุญใครทำคนนั้นก็รับไปนะ ถ้าพูดถึงว่าเราไม่ได้ทำนะเพียงแต่ว่าเราติดตามข้อมูลข่าวสาร ดูข่าวสารไม่ว่าจะเป็นในบ้านเราเองนะเวลาเปิดช่องข่าวจะมาเราก็ดูไปเรื่อยๆก็เห็นคนทำชั่วคนทำร้าย นะเยอะแยะไปหมดเลยนะเดี๋ยวนี้การทุจริตคดโกงการประพฤติมิชอบอบายมุขโอ้โหเต็มจอทีวีนะฟังข้อมูลข่าวสารเยอะแยะไปหมดพอเปิดไปข่าวต่างประเทศโอ้โหความขัดแย้งความโกหกความหลอกลวง นะสงครามเข่นฆ่ากัน นะครับเราเห็นเต็มจอไปหมดจนเรียกว่าโอ้โหถ้ามองไปตรงนี้อะไรที่เป็นข่าวดีน้อย ส่วนใหญ่แล้วเป็นข่าวร้าย นะเป็นเรื่องร้ายๆทั้งนั้นเลยเรื่องของการผิดศีลผิดธรรมเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับหลายคนสับสน หลายคนก็มีอารมณ์ร่วมเข้าไปไม่ว่าจะเป็นข่าวภายในประเทศข่าวนอกประเทศก็มีอารมณ์ร่วมเข้าไป อารมณ์อาจจะรู้สึกขุ่นมัวอารมณ์อาจจะจิตตกเศร้าหมอง อันนั้นแหละคือบาปกรรมของเราเองนะถ้าเราดูข่าวเฉยๆเราแยกแยะได้นะว่าไอ้นี่เขาทำชั่วไอ้นี่เขาทำไม่ดีไอ้นี่เขาทำเรื่องร้ายเนี่ย เราดูสักแต่เป็นผู้ดู เราอย่าไปเอาอารมณ์เข้าไปเกี่ยวข้อง นะอย่าไปทำให้จิตตัวเองตกหม่นหมองเศร้าหมองยิ่งเห็นภัยที่เกิดจากข่าวต่างๆยิ่งรู้เลยว่าตัวเราเองต้องมีที่พึ่งทางใจ เราจะหวังพึ่งแต่เรื่องของระเบียบกฎหมายบ้านเมืองไม่ได้แล้ว นะเราต้องมีที่พึ่งทางใจจริงๆของจริงกฎของจริงไม่ใช่กฎระเบียบที่มนุษย์สร้างขึ้นกฎหมายกฎระเบียบต่างๆอาจจะพึ่งพาไม่ได้ก็ได้นะเพราะจิตใจมนุษย์มันบิดเบี้ยวบิดเบือนไปได้ แต่สิ่งที่เราพึ่งพาได้จริงๆก็คือกฎที่ถูกต้องตามธรรมชาติ กฎที่เรียกว่าเท่าเทียมกันทุกคนนั่นคือกฎแห่งการกระทำกฎแห่งกรรมนั่นเองและกฎไตรลักษณ์ นะบุญเป็นบุญบาปเป็นบาปนะไม่ได้ลบล้างไปไหนหรอก นะเพียงแต่ว่าบางคนดูข่าวมากๆเห็นคนทำบาปเราได้ดี นะเอ๊ะทำไมคนทำดีนี่ไม่ได้ดีสับสนไม่หมดเลยทำให้จิตตกเศร้าหมองท้อแท้นั่นแหละคือตัวเราเองกำลังทำนะบาปให้กับตัวเอง เพราะทำไมจิตเราเศร้าหมองทำไมเราถึงแบบนี้เพราะว่ามันเกิดความสับสนความลังเลสงสัยเกิดจิตฟุ้งซ่านขึ้นแต่เราเห็นมันไม่ทัน พูดง่ายคือเราภาวนาไม่เป็นเราเจริญสติภาวนาไม่เป็น ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงเนี่ยมันไม่สักแต่รู้สักแต่เห็นแล้วปล่อยวางคือการที่เราสักแต่รู้สักแต่เห็นเนี่ยเพื่อให้มันเกิดประโยชน์คือให้เกิดปัญญาให้เห็นว่าผู้คนสมัยนี้ทำผิดทำบาปทำผิดศีลบิดเบือนบิดเบี้ยว นะไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะโอ้ทำบาปกันเต็มไปหมดเลยทั้งในประเทศทั้งนอกประเทศการรู้แบบนี้ มันทำให้เราเกิดปัญญานะครับมันบาปและบุญใครทำคนนั้นก็รับไปเวลาดูในข่าวใช่ไหมเขาจับได้คนนี้ทำชั่วทำร้ายทุจริตคอร์รัปชันคดโกงอบายมุขต่างๆ คนนั้นน่ะทำเห็นไหมก็ต้องรับผลไปแต่เราเป็นผู้ดูเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องจิตตกยิ่งเราเห็นแบบนี้ยิ่งเยอะเราต้องยิ่งระมัดระวังตัวดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทให้มีสติปัญญาถ้าเกิดใครไม่มีให้เจริญสติปัญญา ให้น้อมพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เข้ามาสู่จิตใจประพฤติตามคำสอนที่พระพุทธเจ้าสอนเรา นะครับเพื่อเราจะได้มีเส้นทางที่ปลอดภัยเดินอยู่ เกาะบนเส้นทางนี้ดีๆในท่ามกลางวิกฤตนานาข่าวร้ายความชั่วความร้ายนะพลังงานมืดเต็มไปหมดนะครับ นั้นบาปและบุญใครทำกันก็รับไป ไม่ได้ทำ เอาสักแต่เห็น เราไม่ได้ทำเราสักแต่เห็นก็เห็นด้วยปัญญาก็แยกแยะไป ใครทำชั่วก็เรื่องของเขาใครทำดีก็เอาอนุโมทนาบุญไป ใครทำชั่วก็ก็เห็นไปตามความเป็นจริงแค่นั้นเอง เห็นไหมครับแต่ตัวเราเป็นผู้ดูผู้รู้ แล้วอย่าประมาท คนอื่นทำชั่วไม่ใช่ว่าเราตามไปทำชั่วกับเขา คนอื่นทำดีเป็นแบบอย่างนะเราก็พยายามทำดีให้ได้แบบเขาหรือมากกว่าเขา การทำดีไม่มีอะไรยากเลยนะครับการแบ่งปันน้ำการแบ่งปันทางอย่างที่การขับรถขับลาเนี่ยบางทีเราเห็นคนที่เขาด้อยกว่าผมเห็นที่มอเตอร์ไซค์นะจักรยานบางทีผมก็ปล่อยเขาไปก่อน เพราะอะไรครับเพราะจิตเราเจริญกุศลเมตตากรุณา นะอยู่แบบ แล้วอะไรนะเกื้อกูลกันนะประมาณอย่างเงี้ยนะเราก็แบ่งปันได้นั่นเองเราสู่กันฟังนะครับลองไปฝึกกันดูนะครับ ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ